สวัสดีค่ะ เซลมิ้นค่ะ โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด ค่ะ วันนี้มิ้นจะมารีวิวนะคะสำหรับน้องนะคะ Fortuner Leader นะคะ เกรด G คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็เรามีการตกแต่งนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเราเป็นการแปลงหน้านะคะ แปลงหน้าเป็น จี อาร์ Sport ให้ลูกค้านะคะ เพิ่มในส่วนของตัวโลโก้แก้วเข้าไปนะคะ แล้วก็เรามีการเปลี่ยนไฟหน้านะคะ คันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบไฟก้างปลาด้วยนะคะสำหรับตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเราทำเขี้ยวนะคะ เป็นสีดำเพื่อให้รับกับตัวกันชนหน้าทั้ง ชิ้นงานด้านหน้านี้นะคะสำหรับด้านข้างเนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยคันนี้เนี่ยเรามีการจัดทรงนะคะ ก็สำหรับล้อเนี่ยเราใส่ไปซีรีส์ยางนะคะที่ สองหกห้าหกสิบ นะคะ สิบแปด นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ลายจะเป็นแม็กเอ่อเป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ เป็นล้อแบบล้อเบานะคะ แล้วก็เราเสริมด้วยช่วงล่างด้วยนะคะ ชุดนี้เนี่ยเรามีการใส่ช่วงล่างเข้าไปเป็นชุดของ Profender นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Queen Series นะคะ เรามีการโหลดลงด้านหน้าเนี่ยคือ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยด้านหลังเราก็มีการจัดทรงให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของตัวกระจกนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยกระจกเนี่ยเรามีการติดตั้งนะคะ ระบบพับกระจกออโต้เข้าไปนะคะ ก็เราจะใช้งานนะคะ ก็เวลาที่มีการปลดล็อกประตูหรือล็อกประตูนะคะ กระจกจะพับออโต้ให้นะคะ อ่ะอันนี้ก็เวลาที่เราล็อกประตูนะคะ ก็พับแบบนี้นะคะ หรือมีการปลดล็อกประตูนะคะ จะเปิดให้ออโต้แบบนี้เลยนะคะ โอเค คันนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัวหลังคานะคะ หลังคาเนี่ยเราทำการ wrap หลังคาดำเข้าไปนะคะ รวมไปถึงสปอยเลอร์หลังนะคะ สปอยเลอร์หลังเนี่ยเราก็ทำการ wrap ให้ลูกค้าด้วยนะคะ wrap เป็นสีดำนะคะ ก็เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยเราจัดให้เป็นคือโทนขาวดำกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันนะคะ หน้าเนี่ยเป็น จี อาร์ Sport แล้วนะคะสำหรับท้ายนะคะ ก็ไม่พลาดนะคะ ท้ายเราก็จัดเป็นตัว จี อาร์ Sport ให้ลูกค้าเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เรามีการติดตั้งนะคะ ตัวโลโก้นะคะเป็น Legender เข้าไปนะคะ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว จี อาร์ Sport เข้าไปด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีการติดตั้งระบบของคันนี้เข้าไปนะคะ ก็คือจะเป็นระบบเปิดท้ายไฟฟ้านะคะ ก็เราจะใช้วิธีนะคะ ในการเปิดท้ายไฟฟ้าด้วยกันเตะเข้าไปนะคะ ที่ใต้รถแบบนี้นะคะ เพื่อทำการเปิดท้ายสัมภาระนะคะ และก็ยังสามารถที่จะควบคุมนะคะ จากสวิตช์ที่ท้ายตัวนี้ได้ด้วยนะคะ เพื่อทำการปิดนะคะ โอเคค่ะสำหรับด้านหลังเนี่ยเราใส่โลโก้แก้วให้ลูกค้าเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของภาพรวมนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะอ่า Fortuner Leader Grade G นะคะที่มีการติดตั้งแต่งอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ อีกหนึ่งจุดที่เราติดตั้งระบบเข้าไปให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันค่ะ โอเค ก็แล้วก็สำหรับอีกอ่าหนึ่งระบบนะคะที่เรามีการติดตั้งเข้าไปนะคะ ในรุ่นของ Fortuner Leader Grade G คันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว ชาร์จนะคะ ไฟแบบไร้สายนะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟนะคะ เราวางโทรศัพท์มือถือเข้าไปได้เลยนะคะ คือรุ่นเดิมๆเนี่ยเขาจะไม่มีนะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เรามีการติดตั้งให้ลูกค้าเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ซึ่ง Fortuner Leader ตัว G เนี่ยจะไม่มีนะคะ ก็เราก็ทำการติดให้ลูกค้าเข้าไปนะคะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ในการขับตอนกลางคืนนะคะ ลดแสงสะท้อนนะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงก็ฝากการติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับรีวิวรถคันนี้นะคะ เจ้าของนะคะอยู่จังหวัดอุดรก็ยังไงเดี๋ยวลูกค้ามารับรถเดี๋ยวลงรีวิวให้ชมกันอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม